สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับ วันนี้เกม Free Fire นี่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ ตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วเนาะหลายๆคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมอะไรนะครับ หลายๆคนรู้อยู่แล้วนะครับ ในตู้ Lucky Royale นะครับ มาแล้วนะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับ เป็น แปด ทีการันตีถาวรนะครับอ่านะครับท่าทางที่แบบว่ากดแล้ววิ่งได้นะครับอ่าผมก็มีแล้วแล้วแล้วก็จะเป็นทางด้าน ปืนตัวนี้เลย Desert นะครับอ่าให้เราเลือกสองอย่างนะครับ ออกแบบนี้นะฮะทุกคนอ่าแล้วก็สุ่มนะครับเก้าเพชรนะครับเก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้า หกเก้า เก้าเก้า แล้วก็เก้าสอง เก้าสาม เก้า ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม เพชรนะครับผมราคาเดิมเลยนะครับค่อนข้างถูกกันเลยทีเดียวนะครับ ถูกมากเลยนะทุกคนพี่บอกเลยว่าไม่เคยถูกอะไรขนาดนี้นะครับ บอกเลยว่ารอบเนี้ยโคตรถูกนะครับ ทุกคนสามารถแบบว่าจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับโคตรถูกจริงๆนะครับทุกคนบอกเลยว่าคุ้มแล้วก็ถูกแล้วก็แบบว่าไม่ซื้อนี่พลาดไม่ได้นะครับ ทุกคนนะรีบซื้อเด้อนะครับอย่าพลาดอย่าพลาดนะครับสิ่งดีๆแบบนี้นะครับผมเนาะมาเดี๋ยวว่าขอแบบว่าใส่อาวุธแล้วก็เดี๋ยวไปรีวิวให้ทุกคนดูนะครับว่ามันจะโหดแค่ไหนนะครับสำหรับ Desert นะเออนะครับแม่นยำสอง damage หนึ่งนะทุกคนนะมานะครับเดี๋ยวเรามาดูโซนฟรีสไตล์ดีกว่านะครับมาเลยพร้อมกับท่าทางเนาะเออนะครับจะได้แบบว่าดูกันได้แบบชัดเจนชัดเจนเลยอะไรอย่างนี้นะครับเออนะครับมาจะได้แบบว่ามองเห็นกันชัดเจนนะครับอ่าเดี๋ยวเราเรียก Desert ก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะก็ใครไม่สุ่มเนี่ยพี่อ้อมบอกเลยว่าพลาดนะทุกคนนะครับก็แนะนำให้สุ่มนะครับถ้าไม่สุ่มเนี่ยคือพลาดนะครับทุกคนพลาดแน่นอนนะครับพลาดเด้อนะครับอืมนะครับถ้าไม่ผ่านนี่คือแบบพลาดเด้ออะไรอย่างงี้นะครับเออนะครับก็แนะนำให้สุ่มนะครับถ้าไม่สุ่มเนี่ยพลาด แค่นั้นแหละพูดแค่นั้นพอนะครับถ้าไม่สุ่มที่พลาดอะไรประมาณนี้ครับอ่ะเราต้องซื้ออ่าต้องโชว์อะไรบ้างอ่ะโชว์ท่าทางก่อนดีกว่านะครับนี่ท่าทางนี่คือแบบว่าวิ่งได้แล้วก็จะมีเสียงนะครับก้องแกงก้องแกงก้องแกงนะครับอ่านี่นะครับทุกคนพลาดไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวยิง Desert ให้ดูนะครับว่าโหดแค่ไหนนะครับอ่าเดี๋ยวหลายคนว่าเฮ้ยโม้เปล่าพี่อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะแม่นยำนะครับปั๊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 บอ้าวโหยังไม่โดนครับนี่ครับ headshot หัวไปนะครับหนึ่งหัวครับเป็นไงทุกคนโดนโดนโดน โดน โดนป่ะ โอ้โห มันก็แหลกมาแหลกมาแหลก ไม่โดนครับ วึง อ้าวเข้าโดนสองนัดนะครับทุกคนไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่นะครับถือว่าทำดีเลยนะทุกคนบอกเลยว่าเฮ้ยคมจริงเมื่อกี้นะครับเขาหัวเป็นไงทุกคน เวอร์จัด เวอร์จัดปะทุกคนเวอร์จัดปะเมื่อกี้ เออ คือแบบดึงหัวแบบ เนี่ยทุกคนเห็นปะ ดึงหัวแบบคมๆนะครับโชว์ให้ทุกคนดูกันไปนะครับ ดึงหัวแบบคมๆเห็นปะ สองหัวติดนะครับทุกคนเป็นไง เป็นไงครับ ชิวๆไง บอกแล้วชิวๆนะครับทุกคนดึงหัวแบบติดๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Desert Desert นะครับแบบดึงหัวแบบคมๆ อ่า มันเป็นอัตราการยิงไม่ใช่อัตราการยิงดิเขาเรียกว่า damage หนึ่งแล้วก็แม่นยำนะครับอืม มันก็เลยแบบว่าโหดนิดนึงนะครับทุกคนนะครับอ่านะครับ ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนฮะแน่ <laughs> โดนดึงนะครับอ่าก็ส่วนตัวนะครับชอบนะไอ้ที่มันเป็นแม่นยำสองเนี่ยทุกคนตัวเนี้ยนะครับก็เอาง่ายๆคือถ้าใครแบบว่ายิงหัวไม่เป็นนะครับก็มาดึงหัวตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ เนี่ยทุกคนดูมันยิงหัวดิ ห้าร้อยกว่านะครับโคตรแรงเลยนะเออนะครับก็โคตรโหดนะครับเนี่ย ใครบอกสายหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็มา ฝึกตรงนี้ได้นะครับทุกคนพี่บอมก็ไม่ใช่ว่าพี่บอมคมนะ อืมนะครับ เนี่ยก็มายิงได้นะครับ ดึงหัวก็ง่ายๆทุกคนแค่แบบดึงขึ้นไปนะครับเออดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไปนะครับ ดึงขึ้นไปแบบนี้ ดึงขึ้นไปแบบนี้นะครับ ดึงขึ้นไปแบบนี้นะครับ ดึงแบบ ลากกันนะทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับปับ ปับนี่ไม่ใช่มายิงหัวแล้วนะทุกคนปับยิงตัวแล้วเนี่ยปับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมอย่าลืมนะครับผมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะทุกคนนะครับอ่า Desert ตัวนี้ดีมากๆสายไฮไลท์ชอบนะครับสุดท้ายผมก็ชอบเหมือนกันนะครับอ่านะครับอย่าลืมไปสุ่มนะ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าเพชรเองนะครับโอ้โหโคตรคุ้มนะก็เตรียมไป หนึ่งพันห้าร้อย ก็ประมาณห้าร้อยบาทไม่ถึงสามร้อยบาทนะครับเออนะครับก็เตรียมไปได้เลยนะครับอืมคุ้มมากๆนะครับอันนี้ก็กดรับได้นะครับ อ่านะครับประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะอย่าลืมนะครับแล้วก็นี่ทุกคน เขาเรียกว่าแจกฟรีนะครับอันนี้จะเป็นโค้ดนะครับนะตัวนี้นะแล้วก็ส่วนลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งตุลาเท่านั้นสวยมั่นใจวินได้ทุกแบบนะครับก็เป็นลิฟต์นะครับอ่า limited edition ด้วยนะทุกคนบอกเลยนะครับ เป็นกล่องของ Free Fire นะของเป็น Limited Edition นะครับทุกคนบอกเลยถ้าไปซื้อเนี่ยทุกคนจะพลาดนะแต่แบบต้องเป็นผู้หญิงนะอืมส่วนตัวพี่บอมอะก็เดี๋ยวเขาน่าจะส่งมาให้รีวิวนะครับเดี๋ยวถ้ามันมายังไงก็รีวิวให้นะครับแต่แบบไม่ใส่ให้ดูนะเออนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเนาะก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับเนาะร้านคงร้านค้านะครับที่แบบว่าเป็นกล่องสกงสกินปืนนะครับก็มาให้ทุกคนแบบสุ่มกันนะครับอาวุธเนี่ยอย่างเงี้ยเก็ตอะไรเงี้ยครับทุกคนเนาะปืนใหม่อะไรเงี้ยครับก็อย่าลืมนะแล้วก็ตัวละครก็ยังลดอยู่นะครับสำหรับแพ็คตัวละครเนี่ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวละครใหม่นะครับตัวละครอื่นก็ลดอยู่นะครับก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้เด้อ อ๋อนะครับยังลดอยู่นะลดนู่นอ่ะอีกยาวนะครับผมก็ไอวออย่าลืมมาเติมกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ